วันนี้จะไปกรุงเทพค่ะ ไปรับพี่แกมนะคะ แจม ค่ะวันนี้นะคะเราใช้เส้นทางเปิดใหม่นะคะ เป็นเส้นทาง M6 นะคะ เส้นทางที่เขาเปิดใหม่ให้เราใช้ในช่วงนี้ค่ะทุกคน พาชมบรรยากาศบนเส้นทางนี้ใหม่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ปั๊มค่ะ รีแลกซ์ ไหนอร่อย คือ
Skin chicken
กินชิคเก้น <laughs> ดูข้าวเหนียวเนื้อทอดกล่องละ50 บาท กล่องนิดนึง เนื้อนิดนึง ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่กรุงเทพแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปรับพี่แกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว พาแวะกินไอศครีมที่ร้านนี้ค่ะทุกคน
I love you, you love me. I love you, you love me. ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมแต่เธอรัก
เราซื้อไอศครีมแถมซองกันน้ำให้เราด้วยนะคะ นี่น้องแซมพอได้กินไอศครีมนะคะ ยิ้มล่าเริงเชียว หน้าตาสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางมุ่งหน้าสู่โคราชนะคะ รับพี่แกมกลับบ้านกันค่ะทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง หัวใจชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนะคะ สดชื่นกันทุกๆครอบครัวเลยนะคะ
โอ้รู้เลยแม่เดินไปที่ไหนบ้าง
ละลายหมดเลย
ก็กินให้เด็กก่อนมา
บริเวณด้านนอกของร้านนะคะ อากาศร้อนมากค่ะทำให้ไอศครีมของเราเนี่ยละลายเร็วมากค่ะทุกคนต้องรีบกินนะคะ อร่อยนะ ไม่หวานมาก
หวาน
อร่อยแต่
ระหว่างการเดินทางกลับนะคะ เราแวะทานข้าวเที่ยงกันที่นี่ค่ะ นครนายกนะคะทุกคน
จ่ากว่ากว่าก๋วยจั๊บในสวน
ชื่อว่าร้านจ่ากว่ากว่า ก๋วยจั๊บในสวนนะคะ
เอารถเขาตามมา
ถึงแล้วจ่ากว่ากว่า ไปแซว ลงถึงยัง
เปิดหน้าต่าง ร้อนก็รีบเดินข้ามไปดูโค้กขวด
ไป ทุกคน ถึงแล้วจ้า ก๋วยจั๊บในสวนนครนายก <laughs> มาถาม
หิวข้าว
ไกลมากค่ะ มาจ้ามา วันนี้นะคะ เรามากินมื้อเที่ยงหลังจากที่รับพี่แกม กลับจากกรุงเทพนะคะ เราแวะนครนายก มาที่ร้านจ่ากว่าๆนะคะ ด้วยความที่แบบว่า search หาใน Google แล้วเจอชื่อจ่ากว่าๆชอบชื่อนี้ถูกใจสิ่งนี้ก็เลย ตามสิริมาค่ะ <laughs> สิริพามาลึกมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะ เดี๋ยวมากินข้าวกัน
เราตาม GPS มาค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนนใหญ่นะคะค่อนข้างที่จะลึกทีเดียวเลยค่ะ เราก็ใช้เส้นทางนะคะ ตาม GPS มาค่ะทุกคน พอเข้ามาถึงที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นค่ะ ตื่นตากับบรรยากาศที่นี่นะคะ เป็นแบบบ้านสวนนะคะ ทุกคนริมน้ำนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเราไม่คิดว่าจะมีนะคะ เพราะเนื่องจากว่าทางที่เข้ามาค่อนข้างลึกนะคะ แล้วก็ถ้าคนจะมาเนี่ยก็คงต้องเสิร์ชหาจาก Google แน่ๆนะคะ เราเตะตานะคะ แล้วก็เตะหูกับชื่อของร้าน ชื่อว่าร้านจ่ากว่ากว่าค่ะทุกคนฟังแล้วมันดูแบบแปลกใจดี ก็เลยน่าค้นหา แล้วก็ตาม Google Map มาค่ะ ถึงที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสายรุ้งจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมสวนกันนะคะ ตามสายรุ้งเข้าสวนกันนะคะทุกคน
ตรงนี้ร่มรื่นดีเนาะเนี่ย เย็นดีสบายด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ
ที่นี่เขาปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ไว้หลายต้นเลยค่ะทุกคน ชอบจังเลยค่ะ
เฮ้ยมันเป็นไอ้นี่หรือเปล่ากระท้อน เฮ้ยนี่มันลูกกระท้อนนะเนี่ยมาดูดิ แต่ว่ามันยังไม่สุก โอ้เพิ่งเคยเห็นต้นกระท้อนน่ะเต็มเลยดูดิ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะเนี่ยที่ได้เห็นต้นกระท้อนนะคะ ทุกคน ครั้งแรกจริงๆค่ะ
ต้นกระท้อนหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยลูกยังใหญ่เลยอ่ะ
เหมือนมันมียางไหม
ต้นเขาสูงใหญ่เหมือนกันเนาะนู่นนู่นลูก
ค่ะนู่นค่ะจะให้ดูต้น นี้นะคะ มีกระท้อนที่สุกแล้วนะคะ สีเหลือง แบบนี้เลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
อันนี้ลูกลอยมันหล่นลงพื้น เป็นสีเหลืองนี่กระท้อน แล้วก็นี่เห็นไหมเนี่ย กำลังขึ้นเต็มเลย
บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ
สวยมาก
บ้านติดริมคลองริมน้ำแบบนี้นะคะ ลมพัดเย็นนะคะ เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะคะที่ ในเมืองไม่ค่อยสัมผัสได้นะคะ
ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ร่มรื่นดีมีต้นไม้สวย ลมเย็นเวลาเรามีร่มต้นไม้เยอะๆแบบนี้มันก็ทำให้เรา ไม่ร้อนนะคะเนี่ยเดินไปอากาศดีค่ะลมก็พัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะ มีพื้นที่เยอะๆก็ปลูกต้นไม้เยอะๆเนาะ บ้านเราร่มรื่นคลายร้อนได้ดีเลยค่ะทุกคนนี่บรรยากาศดีดี ค่ะทุกคนเดินชมพร้อมกันค่ะ ก๋วยจั๊บมาแล้วค่ะ ก๋วยจั๊บจ่ากว่ากว่านี่มาแล้ว
ยังไม่มีใครกินเลย
อันนั้นแก้วแซม
ยกเว้นแซมอ่ะ
เครื่องแน่นเนาะก๋วยจั๊บ พี่แก๊ปไม่กินเส้นก๋วยจั๊บกินกับข้าวเป็นกะเหลาก๋วยจั๊บ
อุ้ย
อร่อยไหม
ดี
เนี่ย
ดีเลย
อร่อย
เนาะ
ดีเลยดีเลย
นี่ของแซมวันนี้เราสั่งก๋วยจั๊บ บรรยากาศดีนะคะคนละชาม
อร่อยอร่อยใช้ได้ใช้ได้
กินน้ำเย็นๆอุ้ยลมเย็นมากเลยเนาะ
แค่น้ำซุปเราก็รู้ว่าอร่อย
บรรยากาศดีอ่ะ
เข้าเหรอ
มีบ่อขุดบ่อไว้ริมตรงนี้
ตาพี่แกมติดเม็ดอะไรไม่รู้อะเม็ดเหมือนเม็ดทราย
ตาเลย
เม็ดทรายนั่น
ชิม
ไม่สำอาง
นี่เขาให้อะไรนี่ นี่ก๋วยจั๊บบู๊เครื่องอย่างแน่น มีเส้น หมูกรอบ มีไส้ มีไข่ มี เต้าหู้ มีเลือด แล้วก็มีอะไรด้วยเนี่ยอู้มีหนังหมูด้วยนี่
หนังหมูดิ
น้ำเข้มข้นมากเลยดูดิ สีสันน่ากิน
แล้วทำไมช้อนเป็น
นี่ แก้วแบบนี้เก็บความเย็นดีนะเนี่ยอยากได้นะ
โอ้ยอย่าเอาช้อนออกมาเลย
เย็น
เอาแบบ กระชอกกระชอก
แล้วทำไมมันจืดวะ จืดจริงโค้กจืด
ไม่ต่างเลย
ดูเขาเขียนอะไร ตาลน้อยกว่า
น้ำตาลน้อยกว่า
แม่ชอบน้ำมันเข้ม เข้มข้นมากเลย
คนทำเป็นเลย มันไม่เหมือนตาล
อร่อยเข้มข้น อย่างจะบอกว่าก๋วยจั๊บที่ร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ คือใส่ลุงน่ะ กินข้าวเหนียวมาเพิ่งอิ่ม แต่ก็ยังขนาดอิ่มอยู่ยังอร่อยเลยค่ะทุกคนมื้อนี้ บอกจริงว่าเยี่ยมมากเป็นก๋วยจั๊บที่ อร่อยเข้มข้นใช่ เครื่องในตุ๋น confirm ด้วยลูกชายค่ะลูกชายบอกอร่อยมากๆจริงแต่ว่า เข้ามาจาก ถนนใหญ่นะคะค่อนข้างลึกทีเดียวนะคะโอ้ต้องตาม แผนที่มานะ <laughs> ก็เรียกอะไรนะพ่อ ก็เลย ขับตามมา Google Map มาโอ้โหแบบมาไกลนะคะแต่มาถึงแล้วก็ไม่รู้สึกผิดหวังเลยมันอร่อยจริงค่ะทุกคนมันอร่อยมากๆเลยนะคะถ้าใครมาที่นครนายกอย่าลืมแวะนะคะจ่ากว่ากว่าค่ะก๋วยจั๊บน้ำข้นสุดยอดจริงๆค่ะทุกคน เยี่ยม